วนของการบ้านข้อ 2.2 นะคะ คือการนับเลขฐาน 10 แบบนับขึ้นทีละ 1 จาก 0 ถึง 9 แล้วกลับมาเป็น 0 ถึง 9 วนไปเรื่อยๆ ออก LED 8 ดวง มีdelay ที่จะมองเห็นเลขได้นะคะ ใช้ตัวแปรการนับเป็นแบบ Register Direct เหมือนเดิมค่ะ ก็เริ่มกันจาก Start นะคะ เราก็จะใช้คำสั่ง call นะคะ เรียก initial LED นะคะ ซึ่งก็คือก็จะมาที่ initial LED เราก็จะใช้คำสั่ง push r16 นะคะ ซึ่งก็คือการเอาค่า r16 นะคะ ไปเก็บไว้ใน stack นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะใช้คำสั่ง ldi นะคะ เก็บค่าโหลดค่า 0xff นะคะ ไปเก็บไว้ใน r16 ค่ะ ก็คือจะทำให้ไฟดับหมดนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะส่ง output นะคะที่ R16 ออกไปที่พอร์ต A นะคะ โดยคำสั่ง out ค่ะ แล้วเราก็จะเรียกใช้คำสั่ง pop นะคะ ก็คือค่า R16 ที่เราเก็บไว้ใน stack นะคะ ก็จะออกมา หลังจากนั้นเราก็ใช้คำสั่ง return นะคะ ซึ่งคำสั่ง push นะคะ push นะคะ แล้วก็จะมีใช้ cycle 2 นะคะ และคำสั่ง LDI นะคะ ก็จะมี cycle อยู่ที่ 1 ค่ะ คำสั่ง out นะคะ คำสั่ง out แล้วก็จะมี cycle อยู่ที่ 1 เหมือนกันค่ะ pop คำสั่ง pop จะมี cycle อยู่ที่ 2 นะคะ สักครู่นี่ค่ะ คำสั่ง pop ก็จะมี cycle อยู่ที่ 2 ค่ะ แล้วคำสั่ง return นะคะ อันนี้ค่ะ ก็จะมี cycle อยู่ที่ 5 ค่ะ ของ device ที่มี 22 บิตนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะ return กลับไปที่คำสั่ง clear ค่ะ ที่คำสั่ง return กลับเข้าไปคำสั่ง clear ค่ะ ที่ R17 นี่ค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะสั่ง R jump นะคะ กลับไปที่ loop 1 คำสั่ง clear นะคะ ก็จะมี 1 1 cycle นะคะ R jump ก็จะเป็น 2 ค่ะ กลับไปที่ loop 1ใหม่ ซึ่งพอเป็น loop 1นะคะ เราก็ใช้คำสั่ง call ค่ะ เราจะเรียก output LED นะคะ นี่นะคะ พอเป็น output LED นะคะ เราก็จะใช้ที่คำสั่ง push ค่ะที่ R17 ก็คือการเก็บค่า R17 ไว้นะคะ เราก็จะใช้คำสั่ง com ค่ะ com มันก็คือการกลับบิตนะคะ เป็นคำสั่งการกลับบิต ที่จะมี cycle อยู่ที่ 1 ค่ะ แล้วก็กลับบิตนะคะ เพราะว่าไฟ LED ของเรานะคะ เป็นแบบ active low ค่ะ เราก็ต้องกลับบิตก่อน ให้ไฟดับหมด แล้วพอหลังจากที่เรากลับบิตเสร็จนะคะ เราก็จะแสดง output ออกมาที่พอร์ต A ค่ะ โดยเป็นที่ค่า R17 ค่ะ หลังจากแสดงผลออกมานะคะ เราก็จะใช้คำสั่งคืนค่า pop ค่ะไปที่ R17 แล้วก็ใช้คำสั่ง return กลับไปที่ loop 1 อีกครั้งค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะใช้คำสั่ง LDI นะคะ โหลดค่า 20 นะคะ เก็บไว้ที่ R20 ค่ะ แล้วเราก็จะเรียกใช้นะคะ my delay ค่ะ ก็คือ ให้เป็นคำสั่งนะคะ ที่เราจะตั้งค่าให้เราเห็นการทำงานของหลอดไฟค่ะ ไม่ให้มันเร็วหรือว่าช้าจนเกินไปค่ะ ซึ่งมันก็จะนี่นะคะ เราก็จะ push ที่ R 20 21 แล้วก็ 22 ค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ ก็จะกลับไปที่คำสั่ง CPI ค่ะ ซึ่งคำสั่ง CPI นะคะ CPI ก็จะเป็นคำสั่งที่เราจะเปรียบเทียบนะคะว่า R17 เนี่ยมันเท่ากับ 9 ไหม ซึ่งถ้ามันเท่านะคะ เราก็จะเรียกใช้เป็นคำสั่ง BREQ ค่ะ BR นี่ค่ะ ก็จะเป็นการทำการเคลียร์ค่านะคะคำสั่งนี้ ซึ่งคือถ้ามันเท่าแล้วเราก็จะสั่งเคลียร์ค่าทั้งหมดนะคะ แล้วก็จากนั้นเราก็จะใช้คำสั่ง inc นะคะ เป็นคำสั่ง increment ค่ะ เราก็จะเป็นการเพิ่มค่าทีละหนึ่งนะคะที่ R17 ค่ะ แล้วเราก็จะจบการทำงาน โดยที่เราจะกลับไปที่ลูปหนึ่งอีกครั้งนะคะ ด้วยคำสั่ง rjump ในส่วนของคำสั่ง rjump กลับไปที่ลูปหนึ่งค่ะ แล้วก็ เราก็จะเคลียร์นะคะค่า R17 เพื่อให้มันเท่ากับ 0 ค่ะ แล้วก็กลับที่ลูป 1ค่ะแล้วก็จะมาต่อกันที่ L1 ตรงนี้นะคะ ก็คือเราจะโหลดค่า 255 นะคะ เข้าไปที่ R21 ค่ะ แล้วก็ 255 เข้าไปที่ R22 ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะใช้คำสั่ง NOP นะคะ ก็คือเป็น no operation นะคะ ก็คือจะไม่มีการทำอะไร หลังจากนั้นเราก็จะไปที่คำสั่ง DEC ค่ะ ก็จะเป็น decrement นะคะ ไปที่ R22 โดยจะมี cycle อยู่ที่ 1 นะคะ นี่ค่ะ ก็ต่อที่ DEC นะคะ ก็คือคำสั่ง decrement นะคะ จะเป็นการลดค่าทีละ 1 ค่ะ เราก็จะลดค่าทีละ 1 ที่ R22 นะคะ แล้วก็จะตามด้วยคำสั่ง BRNE ค่ะ branch if not equal นะคะ ก็คือแล้วก็มันก็จะลดค่าไปเรื่อยๆนะคะ จนถ้ามันเท่ากับ 0 เนี่ย แล้วก็มันก็จะไปที่คำสั่ง DCE decrement อันต่อไปค่ะ เราก็จะลดค่าทีละ 1 ที่ R21 ต่อนะคะ แล้วก็จะเมื่อมันเท่ากับ 0 เนี่ย ก็จะไปลดค่าที่ R20 ต่อไปเรื่อยๆค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็จะใช้คำสั่ง pop ที่มี cycle เท่ากับ 2 นะคะ อันนี้ค่ะ คำสั่ง pop เป็นการคืนค่านะคะ เราจะทำการคืนค่าไปที่ R 22 21 แล้วก็ 20 ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะ return นะคะ return ค่า return กลับไป แล้วก็จะเป็นการจบการวนลูปค่ะ